สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงขลดาตาวงใจค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชลธาร ศาสดารัชศาสตร์ค่ะ
Hello everyone, my name is ขลดาตาวงใจ
My name is ชลธาร ศาสดารัชศาสตร์
We are the students in ประถม six of บ้านปางอายห้วยชมพู School. Welcome to บ้านปางอายห้วยชมพู School.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมภูค่ะ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยได้เข้าสู่ประชาคมอาเซียน
น้ำใจไปฝากเด็กน้อย
จึงมีการบูรณาการใช้ภาษาอังกฤษในโรงเรียนค่ะ
อยู่บนดอยทางไกลแสนกันดารขาดการศึกษาอยู่ยาและอาหาร ช่างทรมานหนาวสถานถึงสวงใน ขอคุณครูมาเป็นผู้ชี้ทาง ให้แสงสว่างนำทางการศึกษา
โรงเรียนบ้านปางอายห้วยชมภู มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคุณครูประจำการจำนวน สิบสี่ ท่าน มีครูอัตราจ้าง สอง ท่าน และพนักงานราชการ และพี่เลี้ยงเด็ก สอง ท่าน รวมทั้งสิ้น สิบแปด ท่านค่ะ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านปางอายห้วยชมภูได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายสนิทบุญเจริญ
ให้การศึกษาพัฒนาบ้านป่าดอย แดนกันดารห่างไกลความเจริญ หนาวเหลือเกิน
โรงเรียนบ้านปางอายห้วยชมภู เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่บริการสองหมู่บ้านคือ หมู่บ้านปางอาย หมู่ที่ สี่ และหมู่บ้านห้วยชมพู หมู่ที่ สิบเอ็ด โรงเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีนายวังสารขัดได้บริจาคที่ดินคิดเป็นมูลค่าในสมัยนั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อมาประชาชนในหมู่บ้านได้ช่วยกันบริจาคซื้อที่ดินเพิ่มเติมจนในปัจจุบันมีเนื้อที่รวม สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ
หายไป หมออยู่ไหนทำไมไม่มารักษา พวกเขาล้มป่วยใครจะช่วยเยียวยา ให้การศึกษาพัฒนาบ้านป่าดอย
ด้านอาคารสถานที่ สภาพทั่วไปของอาคารสถานที่ก่อนปรับปรุง ถ่ายไว้เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อผู้อำนวยการสนิทบุญเจริญเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
กันมรสุมภัยหนาวให้ชาวดอย กันมรสุมภัยหนาวให้ชาวดอย
สภาพอาคารสถานที่หลังการปรับปรุงพัฒนาตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน สร้างรั้วโรงเรียนทาสีให้สวยงามเป็นที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็น ปรับปรุงทาสีปูกระเบื้องบริเวณที่ดื่มน้ำนักเรียนทำให้สะอาดขึ้นและติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มสะอาด ตู้ทำน้ำเย็นบริการน้ำดื่มสะอาดให้แก่นักเรียนได้เป็นอย่างดี เทคอนกรีตเป็นลานอเนกประสงค์ ตั้งแต่หน้าเสาธงจนถึงบริเวณหน้าอาคารอเนกประสงค์ด้านทิศใต้ทำให้มีความสะอาดและสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆได้ทุกฤดูกาล ปรับปรุง ปูกระเบื้องมุงกันสาดเมทัลชีท กันแดดและน้ำฝนได้เป็นอย่างดีทำให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข ปูกระเบื้องห้องเรียนและอาคารอเนกประสงค์ทำเวทีถาวรติดตั้งพัดลมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ ปรับปรุงซ่อมแซมทาสีห้องน้ำห้องส้วม ให้นักเรียนใหม่ให้บริการแก่นักเรียนอย่างพอเพียง ปรับปรุงทาสีอาคารเรียนไม้และห้องสมุดจัดทำห้องสมุดโอเพนแอร์เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ของนักเรียน จัดหาเครื่องกรองน้ำสะอาดโดยได้รับบริจาคจากผู้ใจบุญประเทศแคนาดาจำนวนเงิน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดสร้างปรับภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมที่นั่งนักเรียนและโรงเก็บรถโดยการบริจาคสมทบทุนโดยคณะครูค่ะ
ถูกดึงเข้าเมืองทุกที คนเก่งคนดีบ้านนา โอ้นอเด็กน้อยบ้านป่า วาส สนาคงม
การพัฒนาบุคลากร
ี
ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรครูให้จัดส่งผลงานทางวิชาการเลื่อนระดับวิทยฐานะ
ที่ไม่เคยมี พอจะมีก็โดนชู
เป็นครูชำนาญการพิเศษจำนวน สาม คน คือ
จากนักเรียน
นางปรานอมคำศิลา นางรัตนาพีระเพ็ญ และนางศรีพันธ์ปรีชาชาญ
ไม่ เธอผู้ห่างไกล
ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรครูให้จัดส่งผลงานเพื่อรับการประเมินเป็นครูดีเด่น
หัวใจ เด็กน้อยคอย ได้ครู
และได้รับคัดเลือกให้ได้รับเกียรติบัตรในงานวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาช่วยนำ
คือ นางทันธิดาหัวนา
ยาไม่มีให้เห็นเป็นไป
และนางสาวมายุรีพวงอาภัย ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรครูสมัครคัดเลือกเพื่อรับรางวัล ครูสอนดีในระดับตำบลแม่เจดีย์ใหม่ และได้รับคัดเลือกเพื่อรับเงินรางวัลคนละ
ครูบ้านไกล
หนึ่งหมื่นบาท จำนวน สาม คนคือ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีบุญคุ้มแสงสุวรรณ และครูบุญคุ้มแสงสุวรรณยังได้รับ
แม้เจ้าฟังอยู่
รางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมอันดับที่สอง ประเภทหนึ่งครูหนึ่งนวัตกรรม
โปรดรู้ ความในใจ
สอง นางสมพรกันโท
ฟังเสียงครวญจากครูบ้านไกล
สาม นางเยาวพันธ์สมควร
ก้องมาจากใจ ที่ยังเฝ้า คอย
ด้านการพัฒนาวิชาการและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หนึ่ง มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สอง มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สาม มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นอันดับที่สองของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สี่ มีผลการทดสอบรวมทุกกลุ่มสาระวิชาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สูงสุดเป็นอันดับที่สองของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ห้า รางวัลครูดีโรงเรียนเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ร่วมกับ อี ที วี แม็กซ์ ค่ะ
สมดังเด็กหวังและคอย อบรมชี้ทางเป็นตัวอย่างที่ดีเลิศลอย
ด้านการส่งเสริมให้นักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับต่างๆ ประสบผลสำเร็จสูงสุดในระดับชาติโดยได้รับเหรียญเงิน ในการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือระดับประถมศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเอ็ด
คอยคนอย่างครูนานมา อยู่ช่วย
ผลการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ครั้งที่ สาม มีผลการประเมินการศึกษาระดับประถมวัย ในระดับดีมากได้คะแนน เก้าสิบห้าจุดสองห้า จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และมีผลการประเมินการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานในระดับดีมาก ได้คะแนน เก้าสิบจุดห้าเจ็ด จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน
ทุกคนรักครู พร้อมยืนสู้
From the achievement of development about the studying in the school, we are successful in many ways. With cooperation of the teacher, students, school board member, parents, and the community, we would like to thank everyone who has supported the school. Thank you and welcome our school.
จากผลงานการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมภูที่ผ่านมา นับว่าประสบผลสำเร็จเพราะได้รับความร่วมมือจากคุณครู นักเรียน กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนค่ะ
จึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนโรงเรียนบ้านปางอายห้วยชมพู ก็จะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมโรงเรียนของพวกเราค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมโรงเรียนของพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ช่วยสร้างสรรค์ถิ่นกันดารให้ดีเถิดนา เติมฝันเด็กน้อยบ้านป่า แต้มรอยยิ้มงามกลางใจ นางฟ้าบ้านไพรครูคนใหม่ในใจพ้องชน หนักเบาไม่บน ยอมทนเดินหนทางไกล ทุกคนรักครู พร้อมยืนสู้เคียงครูเรื่อยไป ขอครูอยู่เป็นเทียนชัยส่องใสกลางไพรนานนา